ฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อวานนี้นะครับเจ้าบ้านลำพูนวอริเออร์สตามตีเสมอเมืองทองยูไนเต็ด2-2ครับแบ่งกันไปทีมละ1แต้มครับ
บอลตกจังหวะหนึ่ง
ไทยลีกนัดที่ 7 ครับของฤดูกาลนี้เจ้าบ้านราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์สเปิดบ้านสนามแม่กวงสเตเดียมนะครับพบกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด
ยอดสังวานตาม เจอให้ ออสมันตั้งป้อมแล้วปั่นลูกนี้โอ้สุดสวยเลยครับ 1-0ครับจากโมเมดออสมัน
ครึ่งแรกผ่านไป
โอ้โห
9 นาทีครับโมฮัมเหม็ดออสมานครับยิงสุดสวยบริเวณกรอบเขตโทษลำพูนขึ้นนำ
ต้องบอกว่าได้ประตูค่อนข้างเร็วเลยแต่งหนึ่งทีแล้วก็เลือกที่จะปั่นให้มันเข้า
1-0ครับ
มุมสามเหลี่ยมนั่นแหละครับแต่จะต้องเช็คจังหวะล้ำหน้ากลับมาที่คณะอีกครั้งครับ
ลูกนี้โค้งหนีมือครับหมดสิทธิ์รับจริงๆนะครับ นาทีที่ 13 คาคณะคำยกครับเปิดบอลให้กับเคนันตุลานโฉบเข้ามายิงให้เมืองทองยูไนเต็ดไล่ตีเสมอเป็น 1-1จากนั้นในช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีที่
คณะหยอดเข้าไปแล้วฉลับลูกนี้อับในชาร์จด้วยเรียบร้อยครับ ตีเสมอ 1-1 ครับจากตุรานครับแปรครับไม่ได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้โอ้สุดสวยนะครับเมืองทอง
41 ครับอานัส
2-1ครับ ที่บอลจะไปติดบล็อกก็ไปเข้าทางของอานัสอาฮันนัสครับอีกครั้งครับ
อาฮันนักนะครับยิงนอกเขตโทษสวยงามเช่นเดียวกันครับเมืองทองยูไนเต็ดพลิกกลับมานำครับเป็น 2-1
นี่ครับ เปิดประกบกระโดดออกมาให้ออสมัน
และครึ่งหลังนาทีที่ 51 อนันต์ยอดสังวานครับมายิงให้ลำพูนวอริเออร์สตีเสมอเป็น
เร็วไปหน่อยครับมาจากครับ ปาดกลับเข้ามาเสาไกลแล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ ตีเสมอเป็น 2-2ครับจากอนันต์ยอดสังวาน
2-2นะครับ หมดเวลาไปด้วยสกอร์นี้ครับแบ่งกันไปทีมละคะแนน
โอ้บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเลยครับลำพูนแล้วเป็นอนันต์ยอดสังวานครับเอาจนได้ครับ
เมืองทองยูไนเต็ดยังไม่ชนะทีมใดมาใน 4 เกมหลังสุดนะครับลงแข่ง
ต้องเช็คก่อนว่ามีจังหวะอะไรหรือเปล่า
7 นัดมี 9 คะแนนอยู่อันดับที่ 6 ส่วนลำพูนมี 6 คะแนน
ดูจังหวะอะไรไม่น่าจะมีเลยครับเช็คมาครับ
หลังอันดับที่ 14 ของตารางลีกในขณะนี้ครับ
แล้วก็ตีเสมอได้ครับลำพูนกลับมา